เผยโฉม REDMI Turbo สี่ Pro เรือธงชิป Snapdragon แปด เอส Gen สี่ รุ่นแรก เตรียมเปิดตัว ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวว่า REDMI Turbo สี่ Pro จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่ใช้ชิป Snapdragon แปด เอส Gen สี่ และเปิดตัวในเดือนนี้ด้วยครับ ล่าสุดทาง Redmi ก็ไม่ได้ปล่อยให้รอนาน ได้ประกาศวันเปิดตัวออกมาแล้วครับ นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ที่ประเทศจีนครับ พร้อมเผยโฉมตัวเครื่องแบบชัดๆออกมาด้วยครับ โดย REDMI Turbo สี่ Pro ที่เผยโฉมออกมาจะเป็นสีเงินที่มีความเรียบหรูอย่างมาก ไม่จัดจ้านแนว gaming เหมือนแต่ก่อน เราจะได้เห็นดีไซน์ฝาหลังแบบราบในพื้นผิวด้านที่มีกล้องหลังคู่อยู่บนฐานกล้องวงรี ส่วนหน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบแบนที่เน้นในเรื่องของขอบจอที่บางเอามากๆเลยครับ ตามรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่ารุ่นนี้จะได้หน้าจอใหญ่ถึง หกจุดแปดสาม นิ้ว ส่วนสเปคก็จะใช้ชิป Snapdragon แปด เอส Gen สี่ ชิปเรือธงที่เปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ ซึ่ง REDMI Turbo สี่ Pro จะเป็นรุ่นแรกที่ใช้ชิปตัวนี้เลยครับ ได้กล้องหลังคู่ที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลกับ แปด ล้านพิกเซล แถมยังได้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว เก้าสิบ วัตต์ด้วยครับ